นายอิทธิฤทธิ์ ขำศิริรัตน์ครับนักกีฬายิมนาสติกพร้อมด้วยนายฤทธี ขำศิริรัตน์คุณพ่อของอิทธิฤทธิ์และนายภาณุ ประดาไทยผู้ฝึกสอนยิมนาสติกสังกัดสโมสรกองทัพอากาศซึ่งเป็นสังกัดของนายอิทธิฤทธิ์แถลงข่าวแฉสมาคมยิมนาสติกปมคัดตัวได้ที่ 1 เมื่อปีพ.ศ. 2567 ในฐานะแชมป์ประเทศไทยประเภทบุคคลรวมอุปกรณ์คือ for exercise ม้าหมุนห่วงม้ากระโดดบาร์คู่ขนานบาร์แนวนอนแต่ไม่ติดทีมชาติไทยตามระเบียบ โดยนายฤทธี ขำศิริรัตน์ครับให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาขอแถลงข่าวนักกีฬาซึ่งเป็นลูกชายของผมคัดตัวติดทีมชาติไทยกีฬายิมนาสติกติดอันดับ1แต่ทางสมาคมยิมนาสติกให้ติดอันดับ5เป็นตัวสำรองเราพยายามสอบถามไปว่าลูกของผมทำไมไม่ติดตัวจริงทางสมาคมบอกมาว่าไม่ติดอุปกรณ์เดี่ยวแต่ความจริงในระเบียบคนที่ติดอันดับ 1-3 จะติดอุปกรณ์รวมเลยแต่พอประกาศออกมามีนักกีฬาเชื้อสายญี่ปุ่นติดทีมชาติไทยมาไม่ได้คัดตัวไม่ได้แข่งกีฬาแห่งชาติก็เลยงงว่าทำไมถึงสามารถติดทีมชาติได้ย้อนอ่านกฎระเบียบมาถึงข้อ 5 ลูกผมไม่ติดเพราะไม่ได้เก็บตัวไม่ได้ทดสอบสมรรถภาพเรื่องนี้ลูกของผมผิดไหมไม่ครับเพราะถามไปแล้วว่าคนที่เป็นตัวสำรองซ้อมที่ไหนก็ได้จะมีการประเมินออกมาอีกครั้งแต่สุดท้ายไม่หือไม่อือไม่ตามเลยจะขอฝากถึงท่านธรรมนัสให้ไขข้อข้องใจถึงเรื่องนี้ ผมถามแย้งกลับไปว่าทำไมถึงไม่ติดเขาบอกว่าลูกผมไม่มีศักยภาพผมไม่ทราบแต่เด็กคนที่เล่นในสโมสรทหารอากาศจะมีปัญหาทุกคนนอกจากนี้คุณพ่อยังบอกอีกนะครับว่าผมต้องการให้สมาคมตอบคำถามที่เขียนไปว่าทำไมลูกของผมไม่ติดทีมชาติไทยเราจะได้ความกระจ่างตรงนี้และอยากให้ร้อยเอกธรรมนัสนำเรื่องนี้เข้าสู่เรื่องพิจารณาเพราะที่ผ่านมาทางผู้ว่าให้ผมรอเรื่องพิจารณาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอถึงเมื่อไหร่เพราะซีเกม 2025 จะแข่งขันแล้วแถมซีเกมครั้งนี้ก็ไม่มีประเภทนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมยิมนาสติกศิลป์ไทยถึงไม่พัฒนาทำไมเด็กบางคนที่เก่งกว่าลูกผมถึงเลิก คุณพ่อยังเล่าถึงวินาทีที่ถูกกดดันในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยโดยบอกว่าวันนั้นน้องเล่นบาร์เดี่ยวอุปกรณ์สุดท้ายชิงดำเลยตัวอุปนายกกอดอกมองตาเขียวยืนด้วยและลูกผมเขาเห็นครับนักกีฬายิมนาสติกถ้าสภาพจิตใจไม่ได้เล่นไม่ได้จริงๆจิตใจมันต้องมาที่หนึ่งคุณพ่อเล่าอีกนะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เก็บตัวนักกีฬาอยู่ได้เดือนละ500 บาทแต่คนอื่นได้ 7-8,000 บาทผมเสียโอกาสตรงนี้มากครับผมเสียบ้าน 2-3 หลังหวังให้ลูกชายประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการอยากให้สมาคมเห็นใจเด็กลูกต้องการอะไรผมก็จัดให้แต่ไม่ใช่จะทำให้หมดตามที่เขาต้องการอะไรที่ดีทำให้อะไรที่ไม่ดีไม่ทำหนังสือขอตัวจากสมาคมให้มาคัดตัวเก็บตัวตั้งแต่ลูกผมมาเล่นในสโมสรทหารอากาศไม่มีเลยซีเกม 2025 ครั้งนี้ไม่มีประเภททีมแข่ง 4 คนคิดคะแนน 3 คนที่ดีที่สุดบุคคลรวมอุปกรณ์ไม่มีมีแต่ประเภทเดียวเลยไม่รู้ว่าจะกลั่นแกล้งลูกผมหรือไม่